เต็มที่ครับคุยเลย
เฮ้ย
กินน้ำเท่ค่ะพี่
เริ่ม เริ่มกลัวแล้ว
ใช่เกลือเกลือ
อื้อหือ
พี่เส
เอาไหม
แน่น
เอาเอาแน่นๆน่ะดีแล้ว
พี่เสเช็คเช็คฝนบ้าง
แน่นน่ะดีแล้ว
ฝนยังอยากอยู่
เสียว
พี่เขาจะว่าหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ที่วัดที่วัดเดินมา
โลกโอ้ได้อยู่
มันจะมีความรู้สึกว่าจะตกไหมเนี่ย
ขึ้นได้นิดนิดนึงครับ
มันมีความรู้สึกว่าจะหล่นไหมอะพี่
ตัวนั้นอย่าห้ามไปโดนเชียว
ฮะตัวไหนตัวเนี้ย
นั่นแหละครับอย่าไปโดนมันนะ
กอดคอกอดเอวไว้ก็ได้อะ
กด กดนิดเดียวทุกคนร่วงหมดเลยนะฮะ
อ้าวจริงอะงั้นเกาะเกาะไว้ดีกว่า
ให้ทุกคนจับเข็มขัดครับ ได้เลยขึ้นมาจับได้เลย
แหม
ยิ้มไว้ยิ้มเข้าไว้
ถ่ายเข้าวิดีโอด้วยกันดิถ่ายวิดีโอด้วยกันไหมพี่ ถ่ายวิดีโอด้วยกัน เดี๋ยวไปลง YouTube
แบบนี้เหรอ
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บรักตัวเองนะ
ตัวเองโทรบอกไอชี่หน่อยสิ มาดูฝนลง มาดูฝนขึ้นสวิง ขึ้นช้ามากอ่ะ
ขึ้นช้าแต่เวลาลงอ่ะ ลงเร็ว
โอ้ยใจเต้นตุบตับตับตับ
ๆใช่
โอ้
อย่าไปกรีดตามน้องเขานะร้องไว้นะ
กรีดนำเลยล่ะ
ไม่ได้
จ๊ะเอ
อย่าหลับตานะครับจ่ายตังค์
ยังไหวยังไหว อ้าอุ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตายแล้วอ่ะ
โอ้ โอ้
โอ้ยไหลอ่ะ โอ้ย
อ๋อ
เออ ไม่ยกอ่ะ
โอ้
อ้า
ยไปอะ
ไม่กล้า
ไม่ยกอ่ะ
โอ้ยมันมาก
โอ้ย
หมดแรงโอ้ยหมดแรง
เดี๋ยวตอนลงอย่างเดียวเลย
โอ้ยหายปวดหัวเลย
มันมากสนุกมาก
อยู่ยังไหวอยู่
ยังยังไหวอยู่
ยังไหวอยู่
แต่ตอนลงอะขาจะมีแรงหรือเปล่าไม่รู้
โอ้ ยตอนลงหลับตาแล้ว
อ่ะ แขนอ่อนแล้วค่ะ
ไม่ไม่ลงพื้นเนี่ยขามีแรงหรือเปล่าไม่รู้
ขาแขนอ่อนมาเลยค่ะ
ยังไหวอยู่โอ้ยนชนาธหายเลย โอ้ความรู้สึกมันคนละอย่างกับรถไฟเหาะ
หวาดเสียวปะวะ
สนุกดี
เสียดายตอนเราขึ้นนะพี่
มันเสียวตอนขึ้นเหมือน ตัวเราจะลงไปหรือเปล่าวะ
ใช่
พอปล่อยลงโอ้
เหวี่ยง
เออ
อะไร
เอาถ่ายรูปเข้ากล้องเลยเดี๋ยวไปลง YouTube ให้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สู้ไหมคะ
โอ้ สนุกมากเลยครับ
สนุกค่ะ สนุกไหมคะ
สนุกคร
สนุกครับ
เสี่ยวัแป๊บเดียวจริง
บ
ๆ โอ้พี่หนู อะไรเนี่ยพี่
อ่ะ
ฮะ
เอา
การขนาดข้างที่เขา
อือหือ
โอ้โหลื่น
เบรกแล้วเบรกอีก
เล่น
ติดติด
เล่นแล้วเล่น
เบรกแล้วเบรกอีก
มาด้วยทำไงล่ะ
ก็เบรกมือหรือไง
ใช้เบรกมือ พี่เปลี่ยนเบรกได้แล้วเนี่ยเบรกไม่กิน ไรปลานะคะ GX Swing ค่ะ
เสียวไหมครับ
เสียวสิครับ
ตอนมันเสียวตอนขึ้น
ใช่ครับ ไม่เสียวนะแปลก
เสียตอนปล่อยปล่อยตัว
ถ้าเสียวไม่แปลกครับ ไม่เสียวไปหาหมอพี่ โอเคปลด belt สีแดง กดลงไปเลยสีแดงแดงแล้วยนเลยครับ แล้วก็สีดำรูดขึ้นครับ เชือกสีดำถึงหน้าอกเราอะครับ
อ๋อ
รูดขึ้น
รูดขึ้นครับรูดขึ้น
อืม
สีดำ
เริ่มงง
ใช่
พี่เอาหมดแดงไหนล่ะ หมดหรือยังพี่
ทีนี้พอครับพอพอเดี๋ยวปลดให้ครับคราวนี้คราวนี้เมื่อผมปลดล็อกให้แล้วนะครับรบกวนลงมายืนรอคนละฝั่งเหมือนเดิมก่อนนะครับฝั่งละสองสองเหมือนเดิมอย่าเพิ่งเดินนะครับเพราะว่าเสร็จอยู่ก็อยู่ลงไม่ได้นะครับ ปิดแล้วนะครับ